เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
2 สิงหาคม 2567 กรมบัญชีกลางอัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือน สิงหาคม 2567 มาดูกันว่ามีจ่ายอะไรบ้าง กดเป็นเงินสดได้หรือเปล่านะคะ นางสาวทิวาพร ผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ก็ได้เปิดเผย โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ผู้มีสิทธิสามารถใช้สิทธิบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนสิงหาคม 2567 จะได้รับสิทธิ์ดังนี้นะคะ วันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะคะ จะเป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตน 27 มิถุนายนถึง 26 กรกฎาคม 67 และเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 สิงหาคม 2567 จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน 67 นะคะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยบขส.รถไฟ ขสมก.รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ในวันที่ 20 สิงหาคม 2567 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการนะคะ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน ที่ยืนยันตัวตน 27 มิถุนายนถึง 26 กรกฎาคม 67 จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โทรศัพท์ 021092345 หรือที่ call center กรมบัญชีกลางนะคะ 022706400 ในวันเวลาราชการนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำเดือนสิงหาคม 2567